คุณครูได้ระบายสีเรียบร้อย อันนี้ครูพับเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะทากาว ทากาวนะคะ ทากาวเพื่อจะพับแล้วเอาตรงเนี้ยแนบไปกับร่ม ร่มจะเป็นแบบนี้ ส่วนที่ทากาว มันก็จะเข้า มันจะก็อ้าอย่างนี้นะคะ อ้าแบบนี้เราถึงจะเอาใบไม้ตรงเนี้ยที่มีคำศัพท์นะคะ ซึ่งเราได้คัดลายมือเขียนตามรอยเรียบร้อย ตกแต่งสวยงาม ตัดแล้วเอามาใส่ในช่องนี้นะคะ เมื่อได้ใบไม้เรียบร้อย อันนี้สมมุติว่าครูได้ตกแต่งระบายสีสวยงาม ลูกก็ได้เสร็จลูกก็เอามาสอด เก็บไว้ในนี้นะคะ เก็บไว้ในนี้ นี้ทีละอัน แล้วตรงนี้ก็เขียน ครูจะเขียนให้ดูสักสองคำศัพท์ เช่นครูจะเขียนคำว่ามือ ถือ หรืออันนี้คือ อันนี้ตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระบายสีด้วยนะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะทำได้ สู้ๆ ค่ะ